มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ของแวดวงละครกันดีกว่านะครับน่าจับตามองมากๆคุณผู้ชมครับกับการจับมือร่วมกันผลิตละครของอดีตเจ้าแม่วิกเจ็ดสีนะครับคุณแดงสุรางค์ครับกับอีกหนึ่งคนครับบอสใหญ่แห่งค่าย
ค่ะ
Exact Scenario คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณครับ
โอ้โห งานนี้นะคะ จากมุมมองที่แหลมคมในเรื่องของรสนิยมนะคะ รวมถึง
อืม
ทิศทางของคุณแดงนะคะประกอบกับผู้ผลิตมือหนึ่งอย่างคุณบอยถกลเกียรตินะคะ
ครับ
มาร่วมมือกันแล้วนะคะ หลายๆสายตาก็จับจ้องเป็นที่แน่นอนค่ะ
หญิงเล็กแห่งวงการโทรทัศน์เจ้าของบริษัทจันทร์ ยี่สิบห้า คุณแดงสุรางค์จับมือถกลเกียรติแห่ง เอ็กแซ็กท์ บวงสรวงเปิดกล้องละครมารกามเทพ วางตัวให้พระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ประกบนางเอกน้องใหม่โมมนชนกค่ะ รวมด้วยสาวนัทมีเรียที่พลิกมาเล่นบทร้ายเป็นครั้งแรก และยังได้ผู้กำกับหนังกอล์ฟธันวารินมาเปิดสิ่งนั่งแท่นกำกับละคร โดยคุณแดงเผยว่ารู้สึกยินดีที่ได้ร่วมงานกับมืออาชีพอย่าง เอ็กแซ็กท์ ค่ะ
ก็ไม่แน่ อาจจะทำหนังด้วยกันก็ได้อ่า
แล้วจะมีช่องอื่นอีกไหมครับสามห้าแล้วครับ
เหลือเก้านะคะ
สามห้าแล้วเหลือเก้า
เพราะว่า Exact ก็ทำกับช่องเก้าด้วยค่ะ
คือ คือพี่ก็ทำเท่าที่กำลังจะทำได้นะคะ จะไม่ทำเกินกำลังต้องต้องเรียนตรงๆนะคะเราต้องรู้ว่าเราทำได้แค่ไหน นะคะไม่ไม่ไม่ใช่รับไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องทำกับ คนที่ ที่เข้าใจ นะคะเข้าใจเราแล้วก็ ก็เป็นมืออาชีพกันเนี่ยนะคะก็จะทำ
นอกจากนี้คุณแดงสุรางค์ยังถือโอกาสชี้แจงว่าไม่คิดจะดึงนักแสดงจากวิกหมอชิดมาร่วมงาน เพราะอยากจะปั้นนักแสดงหน้าใหม่มาประดับวงการมากกว่าค่ะ
พี่ว่าพี่ไม่สร้างความอึดอัดใจให้ใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็นักแสดงส่วนใหญ่ที่ที่เล่นเนี่ยก็จะเป็นนักแสดงอย่างค่ายของของคุณบอยบ้างนะคะแล้วก็นักแสดงใหม่ๆบ้างนะคะผู้ที่ผ่านเวทีการประกวด Miss Universe ผ่าน The Star นะคะก็ จะได้มีโอกาสมีงานมากขึ้น แล้วรวมทั้งของ วี ซี ก็ วี ซี Tero ก็มีก็มีนักแสดงค่ะก็ก็เป็นโอกาสที่จะปั้น คนที่ มีความสามารถและยังไม่มีโอกาสเนี่ยนะคะให้เกิดค่ะ
ด้านคุณแม่ลูกสามแก้วอภิรดีก็ถือโอกาสเปิดใจหลังมีข่าวว่าจูงมือเพื่อนชายคนสนิทผู้พันต๊อดพันโทวินไทยสุวารีจดทะเบียนสมรสกันแล้วโดยแก้วอภิรดีปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงเพราะแม้ตนจะเซ็นใบหย่ากับอดีตสามีออสโอภาสมานานกว่าห้าปีแล้วแต่ก็ยังใช้นามสกุลทศพรของสามีเก่าอยู่เหมือนเดิมพร้อมยืนยันว่าทะเบียนสมรสไม่ใช่คำตอบของความรักเพราะทุกอย่างอยู่ที่ความเข้าใจกันมากกว่าค่ะ
ไม่จด คือไม่จดคือด้วย ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง พี่มองว่าการจดทะเบียนหรือว่าการมีครอบครัวมีลูกหรืออะไรก็แล้วแต่ เอ่ออยู่ที่คนสองคนถ้าเข้ากันได้แล้วก็ไปกันได้ดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องพันธนาการให้เราจะต้องยึดไว้แต่ถ้าคนที่เหลวไหลเนี่ยยังไงก็ไม่มีทาง
แก้วอภิรดียังยอมรับว่าผู้พันต๊อดเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเธอแต่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันก็เท่านั้นเองค่ะ